ถ้าคุณผู้ชมรู้เวลาถ่ายทำจริงๆนะคะว่าจริงๆแล้วอ้อมยืนรออาร์ตตั้งแต่ตอนโทรศัพท์มาทำเป็นถามว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยอ้อมใช้เวลารอประมาณเกือบสิบนาทีได้ไหมคะน้องเจตแต่ถ้าอาร์ตอยู่กับเราอาร์ตจะเดินทุกอย่างสับขาเร็วมากค่ะแต่พอมีน้องเด็กสองคนที่เป็นแขกรับเชิญของเรามามาร่วมทริปปุ๊บทำหลงเดินอ้อมไปเรื่อยเปื่อยอ้อมก็ใช้เวลาค่ะรออยู่ตรงนี้แหละค่ะ
หนักปะคะ
ลานมหาเจษฎาบดินทร์นะคะตรงกันข้ามกับหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าค่ะ
ขายของเป็นเว้ย <laughs> ขายของเป็น
แล้วมันไม่ธรรมดาค่ะ
พี่อ้อม
ครับ
ไปไหนมาพี่
รออยู่ตรงนี้นานมากเลยอ้วน
<laughs>
คือทนไม่ไหวอะแล้วอะไร
อ๋ออ๋อของมากเมื่อกี้ผูกเชือกรองเท้าครับ ผูกเชือกรองเท้าก็เลยเอ๊ะน้อง
แกล้งทำเชือกหลุดหรือเปล่า
ไม่ได้แกล้งเลยหลุดจริงๆเติมมาเติมมา
เดี๋ยวไม่หันหน้าออก พี่อาร์ตพาไปที่ไหนมาคะ
มาเนี่ยค่ะ
มาที่นี่แล้วตอนแรกไม่ได้ลงรถตรงนี้
เนี่ยค่ะ
ลงตรงนี้เลยค่ะ
ตรงตรงนี้
แล้วไปโผล่ที่ไหนกันแล้วทำไมอ้อมไม่เจอใครเลยอ่ะ
ไม่เห็นร้านกล้วยแขก
ไม่มีเห็นไหมเราไม่มีเราหากันแล้ว
หาร้านกล้วยแขกหาไม่เจอ ใช่ค่ะ
หากันแล้วเอาไม่ได้เตรียมด้วยเราหาร้านกล้วยแขกกันยัง เราหาร้านกล้วยแขกกันยังตัวเองบอกพี่อ้อมเลยตัว
หาแล้วหาแล้ว
ดีมากเห็นไหม
มันเตรียมเอาไว้ก่อนนี่ก็ได้
ไม่ได้เตรียมเลยไม่มีการเตรียมกันเกิดขึ้น
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีฮะ
เสียเวลาในการรออาร์ตจริงๆนะคะปกติอาร์ตเนี่ยจะเป็นเด็กมีวินัยใช้ได้เลยนะคะแต่พอผู้หญิงมาเสียเลย
ครับผม ไม่เสียเราก็ร้านกล้วยแขกเราไม่เจอก็เลยเออมารอที่วัดดีกว่า
อ่ะแล้ววัดเนี่ยครับพี่อาร์ตรู้แล้วใช่ไหมครับชื่อวัดอะไรไหม
วัดราชนัดดา
วัดราชนัดดารามวรวิหาร
อ๋อผ่านบ่อยฮะผ่านบ่อย
ผ่านบ่อยผ่านทำอะไรครับ
ผ่านนี่เลยในนู่นเลยฮะไปตรงนู้นเลยครับ
ไปธรรมศาสตร์แล้วสองคนนี้เคยมาแถวนี้ไหมคะ
ใช่ธรรมศาสตร์ เชิญตรง
เคย
ผ่านทุก
กลางเลยจ้ะ
มาค่ะ
วันนะแล้วก็
มาทุกวันมาทำอะไรคะ
ผ่านไปเรียนที่ธรรมศาสตร์
อ๋อเรียนธรรมศาสตร์
ใช่ค่ะ
ใครเคยมาค่ะมาแถวตอนตอนอยู่ศิลปากรได้เคยผ่านไปเรียนค่ะ
นี่ก็
นี่คุยกันแล้ว
อ่า
คนนี้จบปริญญาโทแล้วนะฮะ
อ๋อเหรอ
อย่าอย่าดูดูแก่อย่าบอกอย่าบอก
ไม่ได้ดูแก่แต่คือเป็นคนตั้งใจเรียนไง
แล้วเราจะคุยเขารู้เรื่องไหมอาร์ตในฐานะที่เป็นเด็กธรรมศาสตร์ทั้งคู่นะคะต้องใช้ถนนแถวเนี้ยรู้จักวัดตรงนี้ดีไหมคะเคยเห็นอะไรยังไงบ้าง
ผ่านบ้าง
รู้จักค่ะ แต่ว่าแบบไม่ได้อาจจะไม่ลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยก็รู้ว่ารัชกาลที่สาม
อ๋อรู้ว่านี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่สามนะคะพี่อาร์ตรู้ไหม
พระนางเก้า ใช่ใช่
ทราบครับ
ทราบนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเคยมา ไม่อยากจะถามอายุอ่ะจริงๆเคยทันเห็นตอนนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนมีโรงหนังรู้ไหมคะ
เฉลิมไทยใช่ไหมคะ
เฉลิมไทยรู้ค่ะ
ก็รู้ได้ไงวะ
แม่บอกค่ะ
แต่ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ
ไม่เคยเห็นนะแต่รู้ว่าลึก
คือเมื่อก่อนจะมีโรงหนังเฉลิมไทยอยู่ตรงนี้นะคะคนรุ่นตากล้องอะนะคะน่าจะเคยเห็น
โอ้โห
ว่ามีศาลาเฉลิมไทยอยู่คล้ายๆศาลาโปรโมทนะพี่อาร์ต
คือถ้าเกิดถ่ายน้าเจถ่ายน้าต้นก่อนได้นะก็เก่ากว่าเจดีย์ที่เห็นตรงนี้
ต้นอะ นะคะศาลาเฉลิมไทยถูกทุบไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะเพื่อจะให้เห็นทัศนวิสัยตรงนี้ด้วยนะคะ
ยังไม่เกิด
ครับ
ก็ตรงนี้ค่ะ
เจ็ดขวบเจ็ดขวบ
ยังไม่เกิดค่ะ
เจ็ดขวบเจ็ดขวบตอนนั้น
เฮ้ย เอาพิธีกรไปเลิกทำเลยก็ได้
เจ็ดขวบพี่อ้อมอย่าว่าน้องเนี่ยฮะ
จะมาทำไมเนี่ย
มีคนดูนะครับคุณผู้ชมนะครับก็มากับเรานะครับ
แคร์ป่ะ
แคร์เราต้องแคร์ครับ
อาร์ตแต่แคร์พี่รู้
ผมมาแคร์อยู่แล้วผมแคร์พี่อ้อมด้วย
ไม่พูดอะไรแล้วพาไปเลย
อ่ามาพา
บอกให้หมดเลยที่นี่คือที่ไหนบอกอธิบายมา
ตรงนี้เราอยู่ที่ลาน พระพามหาเจษฎาบดินทร์
ค่ะ
เป็นพระนามเก่าของรัชกาลที่สามนะคะตอนที่ยังไม่ขึ้นครองราชย์
ค่ะ ค่ะ
ถูกใช่ไหมเนี่ยถูกใช่ไหม
ถูกถูกถูกค่ะ
ข้างหลังเป็นโลหะปราสาทค่ะ
ใช่ โลหะปราสาทที่เดียวในประเทศไทย
มีเจ็ดชั้น มีทั้งหมดสามสิบอ่าสามสิบเจ็ดยอด ถ้าจำไม่ผิด
สามสิบเจ็ดยอดเจ็ดชั้น
อ่าแล้วจะมีขั้นบันไดตรงกลางมีมีบันไดหกสิบเจ็ดขั้นค่ะ
อืม หกเจ็ดขั้น
พี่อาร์ต
เยี่ยมอ่ะ
เขาทำการบ้านกันมาว่ะพี่อาร์ต
นี่ แน่นกว่าในสคริปต์พี่อีกนะเนี่ย
เฮ้ยเราต้องสู้พี่อาร์ตโลหะปราสาทเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะคุณผู้ชมนะคะแต่ลานตรงนี้เนี่ยเป็นลานที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นที่เอาไว้โดยเสด็จออกรับแขกบ้านแขกเมืองของพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ
ครับ อ๋อ
นะคะนั่นเนี่ยคือลานตรงนี้และพระบรมราชานุสาวรีย์เนี่ยสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงรัชกาลที่สามผู้ซึ่งเป็นผู้ที่สร้างวัดนี้อย่างที่เราได้คุยกันพระองค์เนี่ยสร้างวัดนี้ให้กับหลาน ในพิธีเกศากันหรือเรียกว่าพิธีโกนจุกชื่อพระองค์เจ้าโสมนัสใช่ไหมคะน่าจะเป็นชื่อนี้แต่ตอนหลังเนี่ยเป็นพระอัครมเหสีในรัชกาลที่สี่ เป็นไงพี่อาร์ต
ชนะแล้วเราชนะแล้วฮะ
เราไม่เสียหน้าแล้วเว้ย
เราชนะแล้วครับพี่อ้อมครับ มีอะไรไหมฮะมีอะไรไหมฮะ
พี่อ้อมทราบไหมคะว่าที่นี่มี
ไม่ยอมนะไม่ยอม
โลหะปราสาทมีที่ไหนบ้างอะคะ มีกี่ประเทศนะคะ
เดี๋ยวฟาดด้วยของไทยอินเลยนะ
เดี๋ยวนะโลหะปราสาทเดี๋ยวนะมีอินเดีย มีลังกา
อ่า
แล้วมีประเทศไทยเออพี่อาร์ต
ถูกต้องครับ
อ่าเอาดิเอาดิอ่า
เออ เอาดิโอ้ยโอ้ยเออแล้วรู้เปล่าโลหะปราสาทอ่ะ
อ่า
กว้างคูณยาวเท่าไหร่เออ
เออ เออ
เออเอาดิ
เออ
มันเชิงลึกเกินไป
มันเชิงลึกอ่ะ
อ่ะคิดที่คิดคิดอ่ะ
เท่าไหร่
อืม ยอมว่ะยอม
นี่ฮะลองถือไหมฮะลองถือไหมฮะลองถือก่อนทั้งคู่ลองถืออ่าคิดคิดหนักฮะอันนี้คิดหนักครับคิดให้หนักครับคือยังหนักเลยคิดหนักไว้
เท่าไหร่รู้เปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ทราบค่ะ
ยี่สิบสามวา
ยอม
ยี่สิบสามวาก็คือเอายี่สิบสามคูณสองนะคะมาประมาณอย่างนี้โดยโดยคร่าวๆนะคะมีอยู่ด้านหนึ่งจะยี่สิบสามวาหรือสามสิบสองวา
เจ็บ
พี่อ้อมครับ
เขาอะฮะ
พี่เมียลึกมาก
เวลา อาทิตย์หน้าถ้าเกิดเรามี tie-in เราใช้กล่องหลอกไหมฮะ
เฮ้ย เราต้องจริง
โคตรหนักเลย
รายการเราเคยทำอะไรหลอกไหม
ไม่หรอกคุณภาพท่านแน่นมากจริงๆครับ
เดี๋ยวไม่รู้ไม่สมจริงไปยัง
ไปไป
เข้าข้างในค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสู่ข้างในบริเวณของวัด
เดินเหมือนรู้เลย
นะคะวัดราชนัดดารามนะคะ
เดินเหมือนรู้ รัตนโกสินทร์
เด็กๆทำกันบ้านมาแค่ไหนคะ
ก็พอสมควรค่ะ
ก็พอสมควร
ตายตาย
คืนนึง
ทำกันบ้านมาได้ได้ใจความว่าที่ที่เรากำลังจะไปคือ
โลหะภาษา
อ่าเดี๋ยวถ้าเราไปโลหะปราสาทนะคะจะไปทางนู้น และนี่เขาเรียกว่าอะไรครับพี่อาร์ต
อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเรียกว่าสายยางนะครับสายยาง
มีเอาไว้ทำอะไร
ใช่ปะ
เลดสติ๊กนะครับเลดสติ๊ก
สาย
สายยาง
เลดทุย
เลดสติ๊กครับ
จำได้ไหมคะว่าในโบสถ์จะประดิษฐานพระประธานชื่ออะไร
นี่พี่ออมมาถามอยู่ตอบสิ
อ่า
นึกอยู่
อ๋อ
โอ้โหถ้านึกได้ก็ฮาล่ะ
โม โมโหด้วย
เปล่า
ข้างในประดิษฐาน
แต่อันเนี้ยอันเนี้ย
พระเศรษฐะอะไรสักอย่าง
พระประธาน พระเชษฐะอะไรปะ
เศรษฐาควักโทรศัพท์มาเปิดดูดิ
อุ้ยเก่งอ่ะ
นี่คือทางขึ้นโลหะปราสาทเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปในในในโบสถ์กันก่อนนะคะไปคุยกับพระอาจารย์นะคะจะพูดคุยกันกับหลายๆเรื่องที่
ปาก
เมื่อกี้ตอนนั่งสำล้อแอบถามดูรายการเราทุกทุกเทปเลยนะครับ
นะคะ
เราถามว่าชอบอะไร
เออ
ชอบตรงที่ที่พี่อาร์ตไม่รู้เรื่องเลยเลย
พี่อาร์ตเขารู้เขาแกล้งไม่รู้
ใช่ ครับนมัสการพระอาจารย์ครับ
รบกวนเรียนถามพระอาจารย์นะคะถามพระอาจารย์นะคะว่าช่วงนี้คนมาเข้าวัดมากหรือน้อยลงกว่าเดิมคะพระอาจารย์
น้อย
น้อยลงเหรอคะ
น้อย
อย่างเห็นได้ชัดนะคะ
เห็นได้ชัดเลยเนี่ยลูก วันอาสาฬหะ
ค่ะ
คนเวียนเทียนไม่รอบโบสถ์นะ
ไม่รอบโบสถ์
ไม่รอบโบสถ์มาดูดูมาดูดิ การนี้ที่ว่าเห็นคนมากนำสนามหลวงตามพุทธมณฑลก็เกณฑ์เป่าร้องกันไปไม่ใช่คนไปด้วยศรัทธา
แล้วพระอาจารย์คิดว่าอะไรที่ทำให้คนศรัทธาในศาสนาน้อยลงคะ
ก็ไอ้เรื่องศาสนานี่ท่านดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ศาสนาดีแต่คนเหินห่าง
ค่ะ
เพราะ ความเจริญทางด้านวัตถุมากเกินไปการนี้จิตคนมันไหลลงต่ำง่ายกว่าขึ้นสูงนะลูก
ครับ
เปรียบเทียบนะ
ค่ะ
การนี้หนึ่งแล้วเรื่องคนไม่เข้าวัดนี่ลูกเพราะว่า คนมันไม่ค่อยรู้เรื่องศาสนาลูกต้องเข้าใจ
ค่ะ
คนมีวิชาการเยอะเลย
ครับ
เราไปเรียนเมืองนอกสมมติว่าไปเรียนตรีเรียนโทเรียนเอกถามว่าในสถาบันต่างประเทศมีคำสอนศาสนาพุทธไหมไม่มีเมื่อเอาเล่าฟังนิดหนึ่งเรื่องจริงหรอกกทม
ค่ะ
เขาทำบุญเขามนพระไป รับสังฆทานพอถึงเวลาก็ประทานจุดธูปจุดเทียนใช่ไหมแต่เราพูดคนที่พิธีกร อารัธนาศีลใส่เสื้อสูทนะเรียบร้อยเป็นมาตรฐานเลยแต่ว่าความอดีต ปล่อยมือมะจังพันเต ไม่ประนมมือนี่ชาวพุทธ หลวงพ่อกิจองค์เหนือกับหลวงพ่อเตือนเขาหน่อยไม่ใช่บังคับพระขอศีลพระนี่คุณประนมมือหน่อยได้ไหมล่ะพอเดินประนมมือนี่ชาวพุทธเรา จึงว่าสู้แขกไม่ได้ เขาเอาศาสนานำแต่เราไม่เอาศาสนาไม่เอาเราเกกะ
เกะกะ เกะกะเลยครับ
น่าสงสารลูกเอ้ย ไอเรารณรงค์กันดีแล้วลูกแต่ว่า ได้บ้างจำนวนน้อยเพราะนโยบายส่วนใหญ่ส่วนสูงปกครองแผ่นดินเขาไม่เอา พูดความจริงกันดิอย่ากลัวความจริงกันเพราะเราหาความจริงใช่ไหม
ค่ะ
พูดความจริงกัน
ค่ะแล้วทำไมถึงคนเราส่วนใหญ่ถึงไม่มีความจริงกันนะคะหลวงพ่อ
ก็เพราะมุ่งผลประโยชน์
คือหมายถึงว่า
เอาศาสนานำที่ลูกถ้าจะเอาความจริงเอาศาสนานำหลวงพ่อจะบอกเอาธรรมะคนไหนมา
คือถ้าจะปรองดองกันให้ใช้ศาสนานำ
ก็ใช่เอาศาสนาไม่หนึ่งไม่ต้องลงทุน
ค่ะ
สองว่าต้องตั้งงบประมาณ
ค่ะ
ไม่ต้อง
แล้วเราใช้ธรรมะข้อไหนคะพระอาจารย์
เอ้า ก็ศีลห้านี่ลูก
แค่นั้นเลยนะ
เออ หนึ่งอย่าฆ่ากันลูกคนอย่าฆ่ากันลูกจำคนจนนอนใต้สะพานหลวงก็ไม่ฆ่ากัน นี่ข้อหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
สองอย่าลักขโมยกันนี่ลูกมานี่ไม่ต้องล็อกกุญแจบ้านจริงไหม ไม่ต้องล็อกกุญแจบ้านเพราะคนทั้งเมืองไม่เป็นโจรแล้ว สามอย่าประพฤติผิดลูกผัวตัวเมียกัน
ค่ะ
พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามลูกว่าคนจะมีกรรมไม่ได้ห้ามเลย
ค่ะ
นางวิสาขาลูก พระพุทธองค์ว่าเป็นพระโสดาบัน มีลูกเป็นฝูงนะลูก แต่เขาไปตามเลนของเขาไม่ผิดเลนจะเปรียบรถก็ใช่ไหมเขามาเลน สามีก็ไม่ผิดเลน ภรรยาก็ไม่ผิดเลนเพราะนั้นพระพุทธองค์ไม่ได้ห้ามต้องมีกามคนเราแต่ว่าใช้ถูกต้อง
อ๋อแค่ไม่ผิดในนั้นใช่ไหมคะ
ก็ใช่
ค่ะ
พระเนี่ยมีกาม
เอาในที่นี้คือ
อ่าสามกามสอง
ค่ะ
วัตถุกามนี่ลูกนี่วัตถุกามนี่
อ๋อ
นี่วัตถุกามนี่ หนึ่งแล้วสองกิเลสกามตัวร้ายแรง
ค่ะ
ตัวกิเลสกามอันตรายมาก
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
จึงว่าพระก็มีกาม
ก็คือเป็นเป็นตัวสอง
แต่ไม่จะเสพกามฟังให้ดีนะ
ค่ะ
<laughs> มีกามกับเสพกามต่างกัน นี่มีกามนี่นี่ต้องใช้ไม่ใช้ไม่ได้เดินออก
สี่ค่ะ
สี่อย่าโกหกกัน
ค่ะ
ศีลทั้งห้าข้อข้อที่สี่ข้อสี่เนี่ยลูกปานเออมุสาวาทอันตรายมากลูกข้อหนึ่งทางกายลูกข้อสองทางกาย ข้อสามทางกายนี่ เกินมันไม่ถึงมันไม่ถึงแต่จะปาดมุสาวาทไปได้จริงไหม เพราะนั้นศีลทั้งห้าข้อ มีทางวาจาอยู่ข้อเดียวคือข้อสี่ลูก
ค่ะ
การนี้ข้อห้า อย่าดื่มอย่ากิน สิ่งที่ดื่มกินเข้าไปแล้วเสียกิริยามึนเมาลูกดื่มเป็นน้ำน้ำลูก เจ้าหน้าเหล้าหรือเบียร์หรืออะไรก็ดื่มเป็นน้ำน้ำนะ กินเป็นชิ้นเป็นอันยาบ้า
ค่ะ
พอแล้วแค่นี้ลูก ไม่เชื่อลองทำให้ได้ดิ สามัคคีมันต้องมาเลยกันนี่
อ๋อ
ไม่รู้จะรบกันแย่งอะไรกันแล้วเอาศีลห้าแม้คนจนที่นอนท่าสะพานหลวงก็ต้องมีศีลหมดทั้งหมดไม่ใช่ถ้าแต่เรา รับรองเลยมาเลยสามัคคีมา ถ้าว่าเรา ปฏิบัติตามพระพุทธองค์สอนแล้ว รับรอง ลูกต้องเข้าใจนะศาสนาพุทธทำไมดี โบราณชนเราไม่รับไม่โง่ เพราะอยู่ที่อินเดียเพราะนั้นศาสนาพุทธดีจริงจึงบรรพชนเรารับมา ลูกลองดูตามสุโขทัย เขาสร้างสัญลักษณ์ศาสนาเจดีย์โบสถ์วัดป่า ใหญ่โตโลกัน หลวงพ่อจึงว่านี่เราลูกหลานจันอะไรทุกวันเนี่ยแต่รักษาของก็สร้างไว้แล้วยังรักษาไม่ได้ปล่อยพังหมดนะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราต้องให้เข้าใจหลัก ธรรมะว่าอย่างนี้
ค่ะ
แล้วจริงลูก รูป รูปใหญ่บุบสลายช้า รูปเล็กบุบสลายเร็ว นี่โบสถ์เนี่ยลูกถ้าเราอยู่ได้นะสามหมื่นปีข้างหน้าไม่มีแล้ว บุบสลายแน่นอนไปตามธรรมชาติเพราะนั้นเราไม่ควร จะแก่งแย่งรบราฆ่าควันกันเพราะเราทุกคนลูกเอ้ยไม่ถึงร้อยห้าสิบปีเราต้องบุบสลายเหมือนกัน
ค่ะ
รูปนี่ลูก
ค่ะ
พระอาจารย์ครับเห็นอาจารย์บอกว่าที่วัดมีสวดมนต์ทุกวันจันทร์ ทุกวันศุกร์
สุข
จันทร์ศุกร์นี่นี่รูปในหลวงมันเจ้าตั้งนี่
อันนี้คือคือสวด
เริ่มหนึ่งทุ่ม
พระองค์ท่าน
วันจันทร์นะตัวในหลวง วันศุกร์ก็ประมาณพระนางเจ้า
ฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูแล้วอยากมามาได้ไหมครับ
มาบอกแล้วว่าให้มาสวดร่วมสวดกันมาเลยนี่
มาได้เลย
มาได้เลยนะครับ
มาเลยมาจักกี่พันกี่หมื่นก็รับหมด
ค่ะ
ครับ
เก้าอี้เรามีเยอะไปลูก
ค่ะเดี๋ยวจะลองบอก
ตั้งหลายร้อยแล้วนู่นในถุนรัวประสาทหลวงพ่อทำเก้าอี้นั่งสมาธิก็ไหว้สบายเลย
คือถ้าใครจะมา
เปิดรับแต่ไม่เคยมา
มาตั้งแต่ทำวัดเย็นเลยก็ได้นะคะท่าน
ก็แล้วแต่มาได้แต่ว่าแต่หมายถึงเราทำกิจนี้
เฉพาะ
เริ่มประมาณหนึ่งทุ่มลูกจันทร์ศุกร์นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่เว้นคนตกความร้องไม่เว้นฟังดี มาเลยอะ แต่ไปชนหัว ห้าธันวา
ค่ะ
อ๋อสวดกันเต็มที่โอ้ได้โยมลูกโอ้สวดดีจัง
ค่ะ
เสียงดีจังสวดเก่งสวดถูกเลยโอ้โห ได้เป็นกำลังกันอยู่
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มาลูกมาช่วยกันทำบุญเราทำความดีลูกเออเนี่ยลูกนี่เราปราสาทที่ดำๆที่หลวงพ่อขออนุญาตกรมศิลป์ไปสองปีเลยยังไม่อนุญาตมาให้
ขออนุญาตทำอะไรคะท่าน
ปิดทองไง โลหะปราสาท
อ๋อจริงๆต้องปิดทองด้วยเหรอคะ
จะปิดทอง เอาปิดทอง คือตอนนั้นที่ดำมันลูก คืนงบประมาณไม่พอ
อ้าวนึกว่าเขาออกแบบให้ดำๆไว้
ไม่คือถ้าว่าทองเหลืองร้อนๆคว้าผ่าชิบหายหมด
ถ้าหลวงพ่อมีบัญชีก็เอามาให้ได้นะคะเดี๋ยว
หนัก
ตอนนี้คือหลวงพ่อคอยกรมศิลป์อนุญาตก่อนลูกได้ของเอาหลอกลวงชาวบ้านไม่ได้ต้องให้
จะขึ้นในทีวีให้ได้ค่ะ ได้ค่ะได้
กรมศิลป์อนุญาตมาเป็นทางการก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วจากก็คอยปรึกษากับพวกในธนาคารว่าขอความร่วมมือ
ค่ะ
ทำกับชาติแผ่นดินลูก ยังไม่อนุญาต
เดี๋ยวอันนี้ถวายหลวงพ่อนะครับ
อะไรเนาะ
นมค่ะเพื่อจะบำรุงค่ะหลวงพ่อ
นมครับหลวงพ่อครับ หนักมากเลยครับหลวงพ่อครับ
กลางวันนี้
กลับ
รับพรหน่อยนะ
ได้ครับ
ค่ะ
จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาตปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีดลบันดาลในพวกโลกทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยจงทุกประการโดยทั่วกันเถิดขอโชคดีโชคดี